อ่ะวันนี้นะครับเราจะมาเล่นเกมฟรีนะครับที่เพิ่งมาได้ไม่นานครับ เกมนั้นชื่อว่าเกม fragpunk นะครับผม เรามาดูหน้า ยู ไอ กันดีกว่า หน้า ยู ไอ ก็ผมผมค่อนข้างชอบนะ หน้า ยู ไอ นี้แล้วก็ตัวเกมมันก็จะมีอ่าเขาเรียกอะไรระบบการ์ดนะครับผม ซึ่งอันนี้ผมมองว่าเป็นระบบที่มันสำคัญ เหมาะสำหรับเล่นแนวพวกแบบ Round Base อะไรเงี้ยก็คือเป็นโหมด standard ของเขา ซึ่งเอาจริงๆผมมันไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ผมไม่ชอบเล่นโหมดแบบตายแล้วเกิดไม่ได้ ไม่ชอบเล่นโหมดวางระเบิดอะไรอย่างงี้นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยเกมเนี้ยมันก็จะค่อนข้างเน้นไปทางเอ่อทางนั้นนะครับผม ซึ่งมันก็เลยอาจจะทำให้ผมอะเล่นแบบเอาไว้เล่นฆ่าเวลานะครับ ตัวเกมก็จะเป็นมีแบบฮีโร่นะครับเนี่ยจะเห็นนะมีแบบระบบฮีโร่คล้ายๆกับเอ่อ Overwatch คล้ายๆกับเอ่อ Valorant นะครับผม ผมว่ามันมันถูกสร้างมาเพื่อแข่งกับ Valorant เลยแหละ ส่วนอาวุธก็คือมันจะถูก fix ไว้นะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้แค่ skin เราไม่สามารถที่จะแต่งอาวุธได้ ไม่สามารถที่จะถอด silencer ใส่กล้อง หรือมีของแต่งอะไรได้อย่างมากคือเป็นแค่ skin เฉยๆนะครับผมซึ่ง skin ก็จะต้องใช้เลเวลบ้าง ใช้เงินหน่วยเงินในเกมจะต้องเติมตังค์บ้างอะไรอย่างนี้นะครับผม นะครับซึ่งก็เป็นแนวแบบ Valorant เลยแหละอย่างที่ผมบอกนะครับผมซึ่งก็ไม่ค่อยถูกใจผมสักเท่าไหร่นักนะครับผม แต่เดี๋ยวก่อนนะครับผม ซึ่งโอเคถึงแม้ว่ามันจะมีโหมด Standard ซึ่งเป็นโหมดที่ผมไม่ค่อยชอบ แต่ว่ามันก็จะมีโหมด Outbreak เนาะที่เป็นโหมดแบบ น่าจะเป็นโหมดซอมบี้อะไรอย่างงี้นะ นะนะอันนี้ก็จะเป็นโหมด Standard เราไม่สามารถเกิดได้ แต่ผมชอบโหมดนี้ครับผม Team Deathmatch นะครับผม ซึ่งอันนี้มันก็จะแบ่งเป็นเอ่อเป็น rotation นะครับ ซึ่งมันจะบังคับเราเล่นนะครับ ทุกๆ สิบห้า นาทีเนี่ยมันจะเปลี่ยน playlist นะครับผม ฉะนั้นเราไม่สามารถที่จะเลือกได้ว่าเราจะเล่น Team Deathmatch เราจะเล่น Kill Confirm หรือว่าเราจะเล่น Free for All หลักๆ มันจะมีอยู่ สาม โหมดนี้นะครับ อ่านี้หลังจากลองหาห้องมาสักพักนะครับผมก็หวยมาลงที่โหมด Free for All นะครับซึ่งเป็นโหมดที่หลายๆคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ เป็นโหมดที่เราไม่มีทีมนะครับผมต่างคนต่างยิงนะครับผมรู้สึกว่ามันน่าจะใส่ศัตรูมาให้เราประมาณ สิบเอ็ด คนมั้งรวมผมด้วยก็เป็น สิบสอง คนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม อ่ะจากที่เล่นนะครับผมมันมันก็จะมีให้เราเลือกอาวุธนะครับ แล้วให้เราเลือกการ์ดนะครับผม ผมชอบตรงนี้แหละระบบการ์ดมันก็คือเหมือนกับ perk ใน Call of Duty แต่ว่ามันแค่มันมีเยอะมากนะครับ อย่างการ์ดที่ผมเลือกเนี่ย ก็คือจะเป็นการ์ด Quick Healing นะครับ เวลาเราเลือดน้อยนะครับ เราสามารถกด Q เพื่อที่จะให้มันแบบดีดนิ้วและ heal ทันทีอะไรอย่างนี้นะครับผม แล้วก็อีกอันหนึ่งคือ Headshot Master นะครับ คือเพิ่ม damage เวลาเรายิง Headshot อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับ แล้วก็อีกอันนึงคือ Freeze Bullet นะครับ คืออันนี้เหมือนกับว่าเวลาเรายิงศัตรูเนี่ยศัตรูมันจะเหมือนจะถูกแช่แข็งไว้นิดนึง มันจะ delay delay มันจะช้าๆนิดนึงครับ ก็ค่อนข้างสำคัญเลยในความเห็นของผมนะ จริงๆมันมีการ์ดอีกมากมากมายกว่านี้นะครับ แต่ว่าผมมันเลือกให้เราเลือกแค่สามใบนะครับ ฉะนั้นผมก็เลือกอันนี้ ผมมองว่าสามอันนี้น่าจะดีที่สุด แล้วก็น่าจะเป็นสไตล์ที่เหมาะสุดสำหรับผมนะครับอ่ะตอนนี้เกมก็เริ่มแล้วนะครับผมแล้วเรามีเวลา สิบ นาทีนะครับผม ใครจะเป็นที่หนึ่งได้นะครับผมก็เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับผมตัวด่านนะครับ เบื้องต้นผมค่อนข้างชอบนะด่านของ ด่าน Free for All ของ เกม fragpunk เนี่ยเสียดายอย่างเดียวนะครับ มันน่าจะเอาไอ้ด่านพวกนี้ให้มันอยู่ใน Team Deathmatch แล้วก็มี Spawn Logic อะไรแบบเกม Call of Duty ด้วย แต่ก็เข้าใจได้นะว่าเกมเนี้ยมันเป็นเกมที่แบบเหมือนทำมาเพื่อแข่งกับ Varorant อ่ะ ฉะนั้นการที่จะทำ Spawn Logic อะไรพวกนี้มันค่อนข้างที่จะใช้budget แล้วก็ค่อนข้างเสียเวลานะครับ เนื่องจากว่ากลุ่มส่วนใหญ่ที่เล่นเกมแบบนี้เขาจะไม่ใช่สไตล์แบบ Call of Duty เขาจะเป็นสไตล์แบบ Counter Strike นะครับผม ฉะนั้นผมมองว่าเกมนี้อาจจะดึงผู้เล่นหลักๆเนี่ยมาจาก Varorant แล้วก็ Counter Strike มาในระดับหนึ่งเลยนะครับ ส่วนผู้เล่นอย่างผมเนี่ยซึ่งเป็นแบบ casual เนาะ ไม่ได้เล่นแนวนี้นะครับ เล่นแบบแนว Call of Duty เป็น Arcade Casual Arcade Arcade Shooter เลยแหละนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ถูกใจสักเท่าไหร่มากนักนะครับ แต่ว่าที่ผมชอบเนี่ยอย่างที่บอกนะครับ Artwork Skill อะไรเงี้ยผมชอบมากเลยนะ การ play สนุกมาก ดีมากเลยนะ แต่ว่าอย่างเดียวที่ผมไม่ชอบคือผมไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายของเกมนี้นั่นเองนะครับ ฉะนั้นก็ไม่เป็นไรเล่นขำๆครับ นี่ผมก็เล่นมาประมาณ สิบ ชั่วโมงได้นะ ผมก็ค่อนข้างสนุกอยู่นะ ตัวเกมก็เอ่อเอาไว้เล่นแบบฆ่าเวลานะครับ สนุก อืมผมก็เล่นอยู่ สอง เกมอะระหว่างเอ่อ Delta Force กับ fragpunk แล้วก็มีเกมออฟไลน์เกมอื่นๆบ้าง นี่เดี๋ยวก็จะรอเล่นเอ่อ Assassin's Creed อยู่เหมือนกันนะครับ อ่ะ ตอนนี้ตอนนี้เข้ามานะครับ ผมก็อยู่อันดับหนึ่งนะครับผม kill ไปประมาณ สิบสาม ได้ปะ เออ อ่า เนี่ยผมชอบ artwork มันมากเลย เวลายิงเวลาแบบโหลด mag อะไร คือมันจะมีแอนิเมชันตลอดเวลาเลย แล้วคือศัตรูเนี่ยดูง่ายมากเลยนะ เป็นไฮไลท์สีเหลืองอะคือแบบเราไม่ต้องปรับฟิลเตอร์สีอะไรเลย เออ แต่จริงๆใน Black Ops ก็ทำได้เนอะแต่มันจะไม่ไม่ default นะครับผม อ่ะก็เล่น อ่ะ นี่นะครับ เราก็ หลักการเล่น free for all นะ ถ้าสมมติว่าเราอยากชนะเนี่ย เราอยากอยากที่จะตายน้อยๆนะคือ เราต้องอยู่กับที่คุมโซน เราต้องพยายามที่ไม่ไม่แบบวิ่งไปทั่ว map อะไรอย่างนี้นะครับอ่ะนี่ผมก็โดน sniper เล่นแล้วนะครับผม ตัวเกมเนี่ย time to kill ค่อนข้างช้านะครับ เลือดประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซึ่งผมมองว่าน่าจะเท่ากันกับ Black Ops หก ป่ะ แต่ผมไม่รู้ทำไมผมรู้สึกว่าเกมนี้มัน time to kill มัน เอ่อ มัน มัน มันเยอะกว่า อืม แต่ก็ไม่เป็นไร ก็สนุกดี แต่ใดๆนะที่ผมรู้สึกได้เลยเนี่ย คือเกมเนี้ย Netcode อะไรเงี้ย ระบบ Network เนี่ย ดีกว่า Call of Duty Black Ops มากเลยนะ ผมมีตายหลังฉากบ้าง แต่ว่าน้อยนะครับผม ส่วนใหญ่ที่ผมยิงแพ้ gunfight เนี่ยเป็นเพราะผมเล็งกากเองนะครับผม นี่นะจุดนี้นะก็เป็นจุดที่ ใครที่แบบชอบยิงไกลนะครับ ชอบเล็งไกลเนี่ยจะได้เปรียบนะครับ เพราะเป็นจุดที่ศัตรูเนี่ย spawn มาค่อนข้างเยอะอะนะ spawn มาอีกแล้วเห็นไหม นี่นะครับ แล้วก็อีกตรงหนึ่งที่ผมไม่ชอบนะครับในส่วนของเอ่อ Team Deathmatch นะครับผม Spawn Logic อย่างที่บอกมันไม่มีฉะนั้นเกมมันมันแบ่งฝั่งเป็น สอง ฝั่ง มันไม่ค่อยเปลี่ยนจุดเกิด คือจริงๆมันมีแหละ มันมีเอ่อมันแบ่งเป็น Team Deathmatch Standard กับ Team Deathmatch Random Team Deathmatch Random อ่ะคือมี Spawn Logic นิดนึง แต่ว่า Spawn Logic มันแย่มากนะ หนักกว่าแย่หนักกว่า Black Ops หก ผมบอกเลย คือมันไม่มี Spawn Logic อ่ะ มันแค่สลับไปสลับมาบางทีสลับไปเจอเจอศัตรูก็มีนะครับ อีกอันนึงคือ Standard คือเราจะมีbarrier กำแพงกันไว้ คล้ายๆกับ Point Blank อ่ะ ใครเคยเล่นเกม Point Blank เกม เอส เอฟ สมัยก่อนที่เป็น Team Deathmatch อ่ะก็จะรู้เลย ก็คือตัวเกมมันจะไม่มีจุดเกิด เราจะเกิดฝั่งเดิมๆตลอดเวลา ฉะนั้นถ้าสมมติว่าฝั่งตรงข้ามเขาแบบเขาเขา pin down เราอะเขาแบบได้เปรียบมากๆก็คือดักรออยู่ตรงจุดเกิดได้เลย ไม่ต้องใช้สมอง <laughs> เรียกได้ว่าตอนเล่นไม่ต้องใช้สมองนะครับ เราไม่โดนหลอยหลังแน่นอนนะครับ เพราะว่าเราดักจุดเกิดเลย <laughs> ดักจุดเกิดแม่งเลย รอ delay ศัตรูหมดจบนะครับ นี่นะผมก็พยายามจะคุมเชิงตรงนี้นะครับผม ซึ่งเป็นทางยาว ซึ่งเป็นทางที่ปืนเนี้ย ปืนที่มันเหมือน เอ เค เนี่ยได้เปรียบนะครับ เหมือนปืน เอ เค เลยนะ เอ เค เท่าไหร่วะไม่รู้เหมือนกัน แต่ไม่ใช่ เอ เค เจ็ดสิบ เอ่อ เอ เค สี่สิบเจ็ด แน่นอน น่าจะเป็น เอ เค เจ็ดสิบสี่ ว่าเป็นรุ่นใหม่ของเขาอะเออช่างมันเถอะเนาะ <laughs> เออ นี่นะครับ ตอนนี้นะครับศัตรูมันก็จะเกิด สอง ฝั่งนะครับ ฝั่งขวากับฝั่งซ้ายนะครับ เรียกได้ว่าผมอยู่ตรงกลางเลยนะครับ ผมแคมป์เยอะไปหน่อยครับ ตอนนี้ผมหล่นลงมาอยู่ที่สองนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ตามจากที่ หนึ่ง มากนะ ผมฆ่าไปประมาณ ยี่สิบเก้า ตัวนะครับผม จากที่หนึ่งอ่าสามสิบ เรามาดูกันว่าผมจะสามารถขึ้นเป็นที่ หนึ่ง ได้ไหมนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังพยายามที่จะคุมเชิงอยู่นะครับผมนี่ศัตรูมา โอ้โหจรวดเฟี้ยวเฉี่ยวหัวไปนิดเดียวเองนะครับผม นี่นะครับผมชอบตรงนี้แหละ พอเราเสร็จแล้วเราก็เหมือนใช้ stim มันเนาะถ้าเป็น Black Ops หกเราก็จะใช้ stim แต่อันนี้มันจะใช้ได้ทีละ สอง อันเลย เลือดเราจะเพิ่มทีละ ห้าสิบ ก็คือโอเคอยู่นะครับ จริงๆมันมี skill มากกว่านี้อย่างเช่น skill ที่บอกว่าเรายิงแล้วถ้าเราฆ่าศัตรูตายได้เราจะได้เลือดมาส่วนหนึ่ง อันนี้ก็ดีเหมือนกันแต่ผมว่า headshot ดีกว่า แล้วผมก็ว่า freeze bullet ดีกว่าเหมาะสำหรับคนที่ยิงไม่ค่อยแม่นอย่างผม เพราะว่าเวลาที่เรายิงศัตรูแล้วเนี่ยศัตรูมันจะช้าลงอย่างเห็นได้ชัดเลย นั่นหมายความว่าเรามีโอกาสที่จะปิด job ศัตรูได้ง่าย แล้วยิ่งเกม gameplay ที่มัน gunplay ค่อนข้างช้าแบบนี้ด้วยผมว่าค่อนข้างสำคัญเลย ตัวเกมดีหน่อยนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะวิ่งช้านะครับ จะเห็นว่าเวลาผม sprint ช้า แต่ว่าเวลาผมกดสไลด์เนี่ย กดปุ่ม C เนี่ยมันสไลด์ได้ค่อนข้างไกลเลยนะ เรียกได้ว่าสไลด์ไวกว่าวิ่งนะ ฉะนั้นเราสามารถสแปมสไลด์ได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม นี่นะครับ ก็ถ้าเป็นด่านนี้ผมจะชอบคุมเชิงอยู่ สอง จุดก็คือจุดนี้นะครับ เนี่ยก็อีกจุดหนึ่งก็คือจุดเมื่อกี้ แต่เผอิญจุดเมื่อกี้ผมโดนยิงตายไปแล้ว ฉะนั้นผมก็จะต้องเปลี่ยนนะครับ เนี่ยใครที่ไม่ได้มีการ์ดนี่บอกเลยว่าเสียเปรียบเกมนี้ ฉะนั้นเราต้องเล่นเลเวลให้เยอะๆนะครับ เพื่อที่เราจะสามารถเอา เอาการ์ดปลดล็อกการ์ดได้เพิ่มนะครับ การ์ดในในโหมด Team Deathmatch หรือโหมดที่เป็นแบบตายเกิดตายเกิดเนี่ยจะต่างกับการ์ดที่อยู่ในโหมดแบบโหมด standard พอสมควรเลย เพราะว่าการ์ดที่อยู่ในโหมด standard มันจะเป็นอีกแบบนึงเลย อันนี้มันก็จะเน้น passive อ่ะผมก็จะเน้น passive โอเค เกมจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ผมก็อยู่ที่ สอง ไม่เป็นไรนะครับ ช่างไม่ไม่สนใจนะครับ ก็เอาไว้เล่นฆ่าเวลานะครับ ก็แนะนำนะครับสำหรับใครที่อยากจะลองเล่นนะครับ โหลดฟรี ไม่ชอบแค่ลบนะครับผมไม่เสียตังค์ นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้คลิปสั้นๆก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับสำหรับวันนี้นะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม โอเคครับผมคิวโอเคครับผมสำหรับวันนี้ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ